อาการมันเป็นยังไงเข้มเหมียว หืม อาการมันเป็นยังไงไปนอนใต้เนี้ยหืม ยังไง มันใช่ที่นอนเหรอ หืมนอนใต้สากกระเบือเนี่ย อ๋อมันใช่ที่นอน มันใช่ที่นอนเหรอนอนใต้สากกระเบือเนี่ย <laughs> ออกมาเข้มเหมียวออกมาเข้มเหมียว ไม่ไหวแล้วเหรออาการนี้มันไม่ไหวแล้วเหรอ หืม อ๋อชอบนอนกอดคกนี่เองกอดคก รักคกกลัวคนขโมยคกนี่เองเฝ้าคกให้เจ้านาย ดูหางดูหาง มันแมวอะไรแมวอินดี้เหรอ นอนใต้ <laughs> นอนใต้เนี้ย นอนใต้สากกระเบือ เข้มเหมียว ง่วงจนเดินไม่ไหวเสียงก็ไม่มี ตายแล้วเสียงหายเข้มเหมียวไม่มีเสียง เข้มเหมียวนอนกอดคก เอาเสียงมีแค่นี้แห้วแห้วเนี่ย แห้วแห้ว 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 ออกมาได้แล้วเข้มเหมียวออกมาได้แล้ว เข้าไปได้ยังไง ตอนเข้าไม่คิดตอนออกคิดไม่ได้ว่าจะออกยังไง ออกมาเร็ว เข้มเหมียว ออกมาออกมา ออกมาเข้มเหมียวดูขา ดูขานู่น ขาทีบสกกระเบือแล้ว โอ้โหร่องพอดีถีบเลย แหมช่างเหมาะเหม็ง นอนใต้สกกระเบือ ที่ไม่ลุกคือออกไม่ได้ใช่ไหมเข้มเหมียว หืม